จุนได้เรียนรู้อะไรจากนิชิโนะบ้างในช่วงของการทำงานที่ผ่านมา
ครับ เออ ถามว่าเรื่องการ การวาง organize ในการ การเตรียมทีมอะ ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีระเบียบนะครับ มีระเบียบในเรื่องของการเตรียมทีม มีแผนที่ schedule แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาให้เห็นได้ชัดนะครับว่า การที่เอาผู้เล่นไป สี่สิบสอง คน โดยที่ยังไม่ได้คัดตัวเนี่ย เขา เขาแฟร์กับผู้เล่นทุกคนนะครับเขาให้เครดิตกับน้อง
ครับ
ๆ ที่ ที่ยังไม่เห็นแล้วจะตัดตัวเนี่ย มันเหมือนกับว่าให้เครดิตกันทุกคนต้องไปวัดพิสูจน์กันที่นู่นนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีอะนะ
อืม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 
ใน ในเรื่องของการทำงาน แล้วก็มีน้ำใจครับ ผมอยู่กับเขามาผมก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ที่เรารู้สึกว่าคุยด้วยได้ทุกเรื่อง เขาก็เห็นใจเรา หรือว่าแม้กระทั่งหลาย ๆ เรื่องที่เขารู้สึกว่า เออ นั่น นั่นคือการทำงานที่เราผูกพันในการทำงานที่ผมอยู่กับเขามานะครับ แต่ด้วยทุกอย่างมันต้องแข่งด้วยผลงานนะ ในความเป็นโค้ช <chuckles> ใช่ไหมครับ
อืมอืม อืมอืมอืม
มันมันเรื่อง เรื่อง เรื่องนี้ก็คือเรื่องส่วนตัว แต่ถามว่าโดยภาพรวมผม ผมได้ประโยชน์ในเรื่องความวินัยนะครับ การวาง concept ในการทำงาน แล้วก็เชื่อมั่นในการ ต นักกีฬา แล้วก็มี เขาเรียกว่าจิตใจที่เปิดกว้างในการทำงานครับ
ครับมันมีการวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากว่า
ครับ ครับ
ถ้านิชิโนะเอาทีมงานมาจากญี่ปุ่นทั้งชุดมันจะดีกว่านี้
ครับ
อ่ะจุนมองยังไงในฐานะจุนเป็นโค้ชไทยมันอันนี้มันมันโดนจุนโดยตรง
ก็จริงๆ ก็ดีครับ ดีครับ ใน ผมก็ได้เรียนรู้จากเขาด้วยนะครับ เลยเรื่องของการ
อืม
การที่มีผู้ช่วยเขา เขา เลิฟ งานยังไง เขาวางตัวยังไงในการเป็นผู้ช่วย แล้วก็คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะยังไง อะไรเงี้ย เราก็รู้ว่าการสื่อสารมันค่อนข้างจะ เราพูดปุ๊บ มันความหมายคนที่พูดไปแปล อะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีไม่ตรงตามที่เราต้องการ อะไรเงี้ย บางครั้งก็มีส่วนนะ มันเรื่องปกติอยู่แล้วครับ แต่ถามว่าโดยภาพรวมทุกอย่างครับ มัน มันสามารถคิดได้หมดครับว่า เฮ้ย ทำไมเขาไม่เอาทีมงานมา ทำให้ที งานเดินราบรื่นไหม อะไรเงี้ย มันบทสุดท้ายที่บอกแหละครับว่าเราเดินมาแล้วอะ เราย้อนกลับไปตรงนั้นไม่ได้
อืมอืม
นะครับ สิ่งที่ถามตัวเองตลอดเวลาว่า
ฮะ
ณ ถึงเวลาเนี้ยเรา เราควรจะต่อยอดยังไง แล้วเราจะรักษาสิ่งที่ดี แล้วก็อะไรที่ผิดพลาดเราจะแก้ไขยังไง
ครับ
ผมมอง ผมมองภาพ ภาพมากกว่าตรงนั้นนะ มองว่า เออ สิ่งหนึ่งที่ปีกว่า ๆ ที่ผมอยู่กับเขามาเนี่ย ผมเชื่อว่าเราได้นะ คนไทยถึงแม้ส่วนหนึ่งผมเป็นส่วนเล็ก ๆ ที่ไปอยู่ตรงนั้น สองสาม คนกับโค้ชหระเอง
อืมอืมอืม
แล้วก็เอ่อโค้ชอ่ำเองเนี่ย ผมว่าน้อง ๆ หลาย ๆ คนได้ประโยชน์นะครับ
อืม
บทสุดท้ายเราจะไปต่อยอดยังไงอยู่ที่แต่ละคนเอาไปใช้ครับ
จุนเอ่อในมุมของจุนเนี่ยจุนคิดว่าในฐานะผู้ช่วยเนี่ยนะครับเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่หรือยังหรือว่ามันขาดอะไรบางอย่างที่
ครับ <chuckles>
เราไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกเขามีไหมจุน
อ มัน มัน มันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันอะนะครับ ในขีดจำกัดของคำว่าผู้ช่วยนะครับ อันไหนที่ถ้าเราไปชี้นำมากมันก็เหมือนกับการความ
อืม
แสดงความคิดเห็นที่
อืม
ให้โค้ชเป็นคนตัดสินใจครับ อำนาจขอบเขตมัน
อืม
มันมีอยู่แล้วในการเป็นผู้ช่วย แต่บทสุดท้ายอะสิ่งที่ผมให้เขาแน่
อืม
ๆ คือเรื่องความจริงใจ แล้วผมเชื่อว่าเราจริงใจในการทำงาน
อืม
เขาสั่งอะไรมาเราทำทุกอย่างเต็มที่นะครับ แล้วระเบียบวินัยพูดได้เต็มปากว่าที่อยู่กันทุกคนเนี่ยนะครับ ในการตรงต่อเวลาเราไม่เคยให้เขามาว่าเราได้นะครับ แล้วเรื่องของการอยู่ร่วมกันเนี่ยเราดูแลนักกีฬายังไงนะครับแล้วก็ข้อมูลที่เราให้เนี่ย
ครับ
ทุกอย่างมันอยู่ที่การตัดสินใจนะครับ ผมเชื่อ เชื่อเรื่องนี้ว่าตลอดเวลาที่ หนึ่ง ปี ค กว่า ๆ ที่ผมอยู่มาเนี่ย ผมเชื่อว่าโค้ชเองก็ ก็ ก็รู้ว่าพวกผมเนี่ย เป็นตัวแทนเหมือนว่าถ้าเราระเบียบวินัยไม่ดีเนี่ยเขาก็ไปพูดได้ว่าคนไทยที่มาทำงานด้วยเป็นอย่างนี้
อืมๆ
เราเรารู้ว่าเราเป็นตัวแทนคนไทยที่หลายๆคนที่อยู่ตรงนี้เราเชื่อว่าเรื่องพวกนี้เราไม่ให้ขาดแน่
อืม ครับ
แล้วบทสุดท้ายเราก็เชื่อว่าการประสานงานเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยทางสมาคมเองก็ระวังเรื่องนี้อยู่แล้วว่าทำให้ทุกอย่างให้โค้ชสบายใจที่สุดให้ทำงานง่ายที่สุดเนี่ยเรื่องพวกนี้ผมว่าบทสุดท้ายผมผมมองว่าใครจะมองเรายังไงแต่ถ้าเกิดการอยู่ร่วมกันในทีมเนี่ยผมว่าเราเราได้อะไรจากเขานะครับ
อืม ครับ
ครับ
การไปครั้งนี้มันมีปัญหาเรื่อง coaching จริงไหม เพราะว่านิชิโนะเองก็บอกว่าเรามีปัญหาเรื่องการ coaching คืออะไร เป็นหน้าที่ของผู้ช่วยหรือเป็นหน้าที่ของโค้ชใหญ่
จริงๆ <chuckles> ในเรื่องของ coaching ก็ด้วยจำนวนครับพี่มันมันไม่ใช่อะไรมากพี่ไม่มีที่ไหนในโลกที่สามารถที่จะซ้อมสี่สิบเจ็ดคนในสนามสิบเอ็ดคนได้ <chuckles> มันก็เป็นเรื่องปกติฮะแล้วมีเวลาซ้อมในเรื่องจำกัดด้วยเราโดน
<laughs> ใช่ อืม
bubble ฮะเราเดินที่ที่บอกไปที่นู่นจำกัดเรื่องสนามซ้อมจำกัดเรื่องเวลานะฮะเราเราเราไปผู้เล่นเยอะไปรถบัสสองคันเดินทางทีกินข้าวทีสี่สิบกว่าคนอะไรเงี้ยมันเรื่องปกติฮะว่าเราเราต้องแก้ปัญหาของเราเอง
อืม ครับ
เพราะว่าเราเจอปัญหาจากบ้านเรามาก่อนนะฮะว่าเราไม่ได้ซ้อมด้วยกัน
อืม ฮะ
บทสุดท้ายมันเป็นเรื่องเดียวที่ที่พูดถึงก็คือเรื่องเราเราเราเตรียมในเรื่องของฟิตเนสไม่พร้อม
อ่ะ
เข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เราเราเราไม่ได้ต่อยอดจากลีกอ่ะลีกเราพักไปเดือนครึ่ง
อืม อืม
นะครับปัญหาหลักคือฟิตเนสเราไม่ถึงแล้วก็ผู้เล่นเราเยอะเราไปแล้วเราไม่สามารถที่จะซ้อมอะไรเป็นกอบเป็นกำได้ครับ
เราควรจะมีนักกายภาพหรือนักฟิตเนสมากขึ้นไหมจุน ในมุมกว้างๆเราคุยกันเป็นความรู้นะ อืม
<laughs> มันมันก็ตั้งคำถามไปว่าพอมีแรงแล้วไม่มีวิธีมันก็ต้องมันก็ต้องหลายๆอย่างองค์ประกอบครับเพราะว่าเมื่อไหร่มันผลแข่งขันก่อนหน้านี้ทำไมเราไม่คิดก่อนกันใช่ไหมถูกไหมฮะ
ครับ ครับอืมอืม
เออเออเฮ้ยเรามีปัญหาอย่างนี้อะไรเงี้ยเราทำไมเราไม่เตรียมแผนล่วงหน้าอะไรเงี้ยมันมันเป็นคำถามที่บอกแล้วว่าการตัดสินใจที่จะเลือกเอาผู้เล่นไปเนี่ยโอ้โหเอาทีมนึงเตรียมทีมใช้เงินเท่าไหร่แล้วนี่เท่ากับ
อืม ฮะ
double สองทีมไปในเวลาเดียวกันอ่ะมันใช้เงินมหาศาล
อืม ใช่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 อืม
ถูกไหมพี่ มันก็เลยเป็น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 อะไรที่เป็นเหมือนกับว่าโจทย์มันเยอะมากอะแต่ปัญหาที่บอกแล้วร่างกายเราไม่พร้อมจากการที่เราห่างการซ้อมเพราะว่าโควิดมันต้องแยกซ้อมรายบุคคลเนี่ย
ครับ ฮะ
อันนี้คือสิบสี่วันที่เราเสียไปเนี่ยโอ้โหเสียดายมากครับทีมอื่นเขาเดินกันไปเยอะมากครับ
เนาะ อืมอืม อืม ไปเร่งอย่างนั้นก็ไม่ไหวเนาะ แล้วเจ็บด้วยใช่ไหมฮะ พอไปเร่งมากๆจุน
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่เสี่ยงครับ
เรื่องภาษา
ครับ
เรื่องล่าม คนวิจารณ์เยอะมาก ถามจริงๆ
<chuckles>
คุยกับนิชิโนะรู้เรื่องไหม สื่อสารกันได้ตรงตามที่เราต้องการไหม หรือนิชิโนะคุยมาแล้วสื่อสารได้ตรงไหม
ไม่หรอกครับน้องน้องน้องเคยทำงานกับโค้ชมาอยู่แล้วนะในในเรื่องของการประสานงานในอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าในเรื่องของฟุตบอลมันก็เป็น detail ที่บอกว่า feeling มันอาจจะมีไม่ไม่ไม่อินกับกับวิธีการที่โค้ชต้องการบ้างมันก็เกิดขึ้นได้ครับแต่ถามว่าน้องเขาตั้งใจไหมตั้งใจฮะทุกคนตั้งใจนะตั้งใจพยายามเต็มที่เขาก็มาถามว่าศัพท์คำนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่บทสุดท้ายในในการที่บอกแล้วว่าพอเวลามันจำกัดในการที่มาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันสั้นนะเขาเข้ามาปุ๊บเราต้องเดินทางเลยอยู่แคมป์เลยเนี่ยไม่เหมือนกับน้องกรที่เคยอยู่มาก่อนอ่ะเขาเคยผูกพันกับฟุตบอลมาเข้าใจวิธีการของผู้เล่นสื่อสารกับโค้ชได้
อืมอืม ครับ อ่า อืม ฮะ
inner ได้อะไรเงี้ย
อืม
นี่นี่คือผมก็เชื่อว่ามันมันไม่ใครอยากให้ให้ให้ว่าเอ้ยเฮ้ยพอบอลไม่ดีโทษล่ามบอลไม่ดีโทษโค้ชบอลไม่ดีโทษทุกอย่างมันมันบทสุดท้ายเราเราเราก็แพ้แพ้ทั้งทีมมันก็พูดอยู่แล้ว
อืมอืมใช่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  ใช่ ใช่ อืม อืมอืม
ท่านนายกก็บอกแล้วว่าเออมันก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งหมดแหละว่าความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนะใช่ครับ
อืมอืม อืม อ่ะ
ครับ
ก็จากนี้ไปภารกิจสำคัญพรุ่งนี้จะต้องไปดู เอ ซี แอล แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้ยังกักตัวอยู่เลยพี่
อ่ะอีกกี่วันหมดอ่ะ
ก็ติดตามนี่ก็ดู ใช่ครับ ดูราชบุรีเล่นเมื่อวานอะไรก็เห็นภาพอะไรเงี้ย
อีกกี่วันหมดอ่ากักตัวครับ
ครับ กักตัว สิบสี่ วันนะพี่จนถึงวันที่หนึ่งครับ
จนถึงวันที่หนึ่งแล้วจากนั้นก็ไปลุยดู
ใช่ครับ
เอ ซี แอล ดูเอ่อไทยลีกกันต่อใช่ไหมครับ
เอ่อ ใช่ครับ แผนที่วางไว้คือตอนนี้ต้องดูว่า เอ ซี แอล ที่ผู้เล่นเราเนี่ยเป็นไงบ้าง แล้วมาประเมิน แล้วก็มาสรุปอีกทีหนึ่ง แล้วก็รอระหว่างที่ตรงนั้นก็ทำแผนเริ่มต้นไปว่าผู้เล่นตรงนี้คุณภาพเป็นยังไง หลังจากตรงนี้แล้วก็ต่อยอดจากลีก แล้วก็คงต้องมารอโค้ชกลับมาฮะแต่เบื้องต้นนายกก็สั่งแล้วว่าต้องรีบทำงานนะ
ครับ
อยู่เฉยไม่ได้นะ อะไรแม้กระทั่งกักตัว
อืมอืม อืม
ใช่ครับ
ผมพี่ถามหน่อยจุน
ครับ
นโยบายของสมาคมเขาบอกว่ามันจะต้องเป็นไปตามที่ประธานเทคนิคก็คือกาเลสเข้ามามีส่วนร่วมทีนี้ได้คุยกับกาเลสบ้างไหมอ่ะ
ครับ เอ่อ ได้คุยครับ ได้ประชุมออนไลน์ครับ เมื่อวานก็ได้ประชุมครับ ทางกอเลสเองเขาก็ให้แผนในเรื่องของ
อืม
โอเค เขาก็ให้ช่วย ช่วยให้ข้อมูลในเรื่องของแม้กระทั่งวันแข่งขันในเงี้ย ทีมคู่แข่งในแผนการเล่นส่ง schedule มาให้ด้วย แล้วก็สรุปว่าวิธีการเล่นของเราเป็นไง ขาดตกบกพร่องอะไรเงี้ย ก็มีครับ มีประสานงานกันกับทางหละเองน้องอิสระเขาก็จะได้ข้อมูลมา
ครับ
แล้วก็เรามาวิเคราะห์กันนะฮะ เราก็แต่หน้างานกับ กับหลังจากที่นั่นน่ะ เรา มันต้องมาต่อยอด อย่าลืมนะว่าผมเนี่ยเวลาทำงานก็จะเอาอีกชุดหนึ่งอะ ชุดที่โค้ชไม่ได้ใช้งานวันแข่งขันน่ะ เราต้องเอาอีกชุดหนึ่งเพื่อเคลื่อนไหวตลอดไปซ้อมอีก
อืม
แล้วผมก็เดินทางไปสนามแข่งตามไปอีก
อืม
คือวันนึงวันนั้นผมทำงานสองเด้งนะ <chuckles> ทุกวัน
เออเออเออ
ใช่ทุกอย่างมันทำงานสองเด้งตลอดฮะ คืออ่ะชุดหนึ่งที่ต้องเข้าประชุมประชุมทีมแข่งขัน
อืม
อีกชุดหนึ่งต้องไปเล่นเวท ผมก็ต้องดูแลน้อง
ครับ
คือเรา เรา เรา คือเรามี มี มีแค่สองคนอะ ผมกับอิสระนะ
อ่าอ่า
แล้วก็น้องโจฟิตเนสเนี่ย แล้วทีมงานเรามีอยู่แค่เนี้ย แล้วก็โค้ชอ่ำสามคนเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็น
อืม
ใครจะบอกว่า โอ้โห โค้ชคนไทยอาจจะไม่มีประสิทธิภาพ แต่สิ่งที่เราได้รับคือเราทำงานหนักกันจริงๆครับ
อืมอืม
เราดูแลน้องสี่สิบกว่าคนเนี่ย
อืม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 
อ่ามันมัน มันเป็นอะไรที่แบบว่า เออ บางครั้งได้ยินเสียงคำพูดวิจารณ์ แล้วก็รู้สึกเออ
อืม
เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อย เราก็ยอมรับอะนะว่าเราทำงานเพื่อบ้านเราอะ
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
อ่าฮะคือโค้ชต่างชาติเนี่ยเวลาทีมแพ้เนี่ยจุดมันมีอยู่อันหนึ่งก็คือว่าเขาไม่ฟังฟิตไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงด่าเอาอย่างนี้ดีกว่าโค้ชไทยเนี่ยนะไม่ได้แชมป์
<chuckles> ครับ เขาไม่อ่านคอมเมนต์หรอกครับ เขาไม่อ่านคอมเมนต์เหมือน
เออถูก
เหมือนคนไทยหรอกครับครับเป็นเรื่องปกติครับ
คนไทยเรานี่ จุน จุนได้ได้อ่านหมดเลยใช่ไหม
เออ ผมไม่ค่อย ตอนหลัง ตอนหลังก็พอเราเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เราคงไม่กล้าแตะกับเฟซ พี่ผมไม่ตอบอะไรเลย เพราะว่าปัญหาคือเราต้องมีสมาธิตรงนั้นน่ะ
อ่า อืม ถูกถูกเข้าใจพี่เข้าใจเลยนะจุนอ่า
เราไม่อยากให้ให้น้องน้องเขวอะ ใช่ครับ
อืมอืมแล้วพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะรบกวนเลยเพราะว่าเข้าใจอืมอืม
อาใช่ ๆ ๆ พี่ปูผมก็รู้สึกอะไร ผมก็บอกว่า เออ เฮ้ยตพอถึงทัวร์นาเมนต์เราก็คงเข้าสู่นั้น
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
แล้วโฟกัสกับเรื่องของทีมมากกว่าครับใช่ครับ
ดีละ ดีละดีละดีละแต่อันนี้มันมันก็จบไปแล้วแล้วเราหวังว่าเอ่อมันน่าจะน่าจะได้เดินต่อไปยูยี่สิบสามจุดพี่ถามหน่อยว่าเรามีเราถือว่าเก่งไหมอ่ะตัวเราชุดเนี้ยมันจะไปเล่นยูยี่สิบสามได้เยอะไหม
ใช่ครับ ก็ก็ต้องมองเป็นรุ่นตอนนี้ก็คือค่าเฉลี่ยผมเดี๋ยวขอไปดูเรื่องของเอ่อกฎระเบียบหน่อยนะครับว่าอาจจะเป็นรุ่นผมที่เป็น ยู สิบเก้า ที่ต่อยอดมาจากเอ่อตอนที่ไปเล่นที่ซีเกมไอ้ก่อนที่ซีเกมครับนั่นนะครับยู
ครับ
สิบเก้า ชุดนั้นอาจจะได้เล่นอยู่หลายคนอยู่อายุไม่ถึงอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะประมาณยี่สิบสองครับต้องดูว่าประมาณผู้เล่นยี่สิบสองมากกว่า
ครับ
น่าจะมีเจ้ายิมเจ้าและอะไรพวกนี้ยังอยู่ได้ครับใช่ครับประมาณนั้น
ครับ ฟุตบอลไทยเรายังมีความหวังอยู่ใช่ไหมครับ สรุปเลยนะฮะ
จริงๆผมผมบอกได้คำเดียวว่าเรื่องสภาพจิตใจทำไงก็ได้นักกีฬามีร่างกายที่พร้อมจิตใจที่เข้มแข็งอ่ะผมว่าเด็กไทยเราไม่เป็นรองใครในเรื่องของวิธีการเล่นหรอกผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่อตลอดเวลาว่าถ้าหัวใจมันได้ร่างกายมันดีนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มีสมาธิกับเกมไม่ลอกแวกเรื่องอื่นอ่ะเราไปแล้วเราพร้อมอ่ะผมว่าผมสู้ได้นะทุกทุกอย่าง
<chuckles> ครับ อืม ครับ ครับ มีคน มีคนถามเยอะมากจุน จุนก็เล่นกองกลางมา
ครับ
ธนวัฒน์สิงห์จิตถาวรเก่งขนาดไหน
ครับ การการเป็นเด็กที่มี speed เกมที่ดีครับมีการจ่ายบอลที่ค่อนข้างจะ impact เนี่ยคือให้บอลแม่นให้บอล speed เร็วแล้วก็การเคลื่อนตัวตลอดเวลาได้แล้วก็อ่านเรียนรู้คู่ต่อสู้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ที่กันห่วงก็คือเรื่องสรีระนะครับว่า
อืม
สภาพร่างกายเขาไม่ได้ใหญ่แล้วก็แรงปะทะโอกาสที่เขาต้องเจอคู่ต่อสู้เข้าหนักนะมันเจอบ่อยแน่บาดเจ็บแน่เราก็เชื่อแต่ว่าอยากให้น้องไปต่อยอดเยอะๆแล้วก็กลับมาช่วยเราให้ได้อีกก็วันข้างหน้าก็เชื่อว่าน้องเป็นประโยชน์กับเราเรามองว่ามีประโยชน์ครับครับพี่
ถ้า ถ้าเจชนาธิปเล่นคู่กับกัน จุนมองเห็นอะไรบ้างครับ
เห็นว่าตัวเล็กทั้งคู่
<laughs> แล้วมันจะ มันจะเล่นกันได้ไหมเออ
เห็นว่า เห็นว่าก็ดีฮะดีฮะได้ generation ใหม่กับเจเจก็เก่าไปแล้วก็เป็นรุ่นพี่ไปแล้วก็มองภาพที่บอกครับว่าเราเรามีคนที่มาทดแทนกันได้แต่ถามว่าทดแทนกันได้ทั้งหมดไหมก็ยังไม่ใช่แต่ว่าถ้าได้เล่นกับเด็กไทยบ่อยๆเขาคงจะมีความสัมพันธ์มากขึ้นนี่เขามาแล้วมันต้องเล่นเลยอ่ะความสัมพันธ์มันก็อาจจะห่างกันไม่เหมือนกับเจเจเขาสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่แล้วครับ
อืม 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 แต่พี่ฟัง
ครับ
พี่ฟังท่านเลขาคุยกับโจมาโจบอกน้องกันนี่เก่งจริง
ใช่ครับใช่ครับก็ไม่งั้นเขาไม่ไปพรีเมียร์ลีก
อืม อ่าฮะ เออเออ
ผมก็ยังเชื่ออย่างนั้นใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายนะจุนวันนี้ไม่รบกวนเวลาจุนมาก
ได้ครับพี่ครับ
เอ่อ จะให้จุนสรุปทั้งหมดหน่อย ใน ในฟุตบอลโลกคราวนี้นี่เป็นครั้งแรกที่จุนออกมาพูดนะครับ
โอ้
เอ่อสรุปหน่อยว่าอยากจะคุยอะไรกับแฟนฟุตบอล
ครับ
แล้วเราจะเห็นอนาคตฟุตบอลไทยยังไง
ก็จริงๆจริงๆเข้าใจนะเข้าใจเรื่องของผลการแข่งขันแล้วก็เข้าใจความรู้สึกแฟนบอลนะครับทุกคนคิดว่าเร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 าต้องไปได้ตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับแต่สิ่งที่หลายอย่างเรามีมันมันไม่สามารถที่จะลิขิตได้ในเรื่องของผู้เล่นติดโควิดเราต้องเตรียมทีมเอาผู้เล่นไปสี่สิบสองคนเดินทางไปอยู่นู่นเก็บตัวเราต้องอยู่ในบับเบิ้ลที่อาหารเขาจัดให้เราเราไม่สามารถที่จะซ้อมเป็นอิสระได้นะครับเราไม่สามารถที่จะสร้างทีมให้มีฟิตเนสได้เพราะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องแล้วไม่สามารถได้ประโยชน์จากเกมอุ่นเครื่องอะไรเงี้ยเรื่องพวกนี้มันมันไม่สามารถลิขิตได้นะครับบทสุดท้ายเนี่ยเราเราเชื่อว่าโอเคเราเราเราแพ้เราก็แพ้ทั้งทั้งประเทศอะเราไม่อยากจะโทษใครคนหนึ่งเราเชื่อว่าเราจะเอาประโยชน์จากโค้ชญี่ปุ่นมาต่อยอดตรงนี้ถึงแม้มันจะไม่ได้ตามหวังเราแต่สิ่งที่เราได้จากเขาคือเด็กไทยเรามีวินัยมากขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะเอาตรงนี้ฮะว่าถึงแม้ผลการแข่งขันไม่ดีแต่ผมก็ยังอยากให้กำลังใจฮะทุกอย่างมันคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยมันมันมันทิ่มแทงใจทุกคนแหละผมเชื่อว่า
อืม
นักฟุตบอลเองโค้ชเองทีมงานแม้กระทั่งผู้บริหารสมาคมนายกเองท่านก็ เสียใจนะครับ แต่ความรู้สึกเสียใจมันไม่ใช่คำแก้ตัวนะ
อืม
มันเป็นอะไรที่เราต้องต่อสู้ต่อไปนะครับก็บอกฮะ
อืม ครับ
พวกเราก็ยังสู้ฮะ แล้วก็อยากให้คนไทยสู้เหมือนกันฮะ สู้ด้วยวิธีการคิดไปข้างหน้า แล้วก็ช่วยกันแก้ไขข้อผิดพลาดครับ
ครับ
ก็ฝากฮะ ยังไงผม พวกผมทีมงานทุกคนพร้อมจะลุยอยู่แล้วครับ แต่ว่า
อืม
โอกาสตรงนี้มัน มันก็อยู่ที่ว่าผลงานของการแข่งขันด้วยครับ
ครับ สรุปได้ชัดเจนนะครับ
ครับผม
จะเรียนโค้ช Pro License ต่อไหมฮะเนี่ย
ก็เดี๋ยวรอมีโอกาสฮะ แล้วก็เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนครับ เพราะช่วงนี้ <laughs> ก็ต้องสู้ต่อเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไร สมาคมเดี๋ยวเขาออกให้จุนนะ
ครับพี่ปู ได้ครับ
โอเคจุนขอบคุณมากๆเลยแล้วได้คุยกันนะครับจุนนะ
ครับพี่ ยินดีครับยินดีครับพี่
อัปเดตกันเรื่อยๆนะ สวัสดีครับจุนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ครับ สวัสดีครับผม